สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ของ เกม Genshin Impact ซึ่งก็นับเป็นกิจกรรมที่เสริมเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากเปิดกิจกรรม หลังจากเปิดเกมมา เมื่อเข้าเกมมาแล้ววันนี้นะ ให้กดมาที่ตรงนี้ครับ มันจะมีกิจกรรมตัวใหม่เข้ามานะครับ Elemental อะไรสักอย่างเนี่ย คำอธิบายกิจกรรมก็คือ แนะนำการเล่นนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ทำอะไร คุณสามารถเลื่อนดูได้เลยนะ เสร็จแล้ว นะครับ นี่ คำอธิบายของรางวัลก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือพอจบเนี่ย จะต้องใช้ Original Resin เพื่อรับของนะครับ ใช้ 40 ซึ่งเมื่อประเมินจากการที่เราจะใช้ Original Resin ไป ใช้กับดอกไม้แห่งการชี้แนะ นะครับ ก็จะกำไรอยู่นิดนึง ย้ำว่านิดนึงนะครับ ถ้าใครต้องการอัพตัวละครแล้วขาดสมุดอยู่ ก็โอเคเคลมได้ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเห็นว่า เอ้ยทำไมมีสมุดใหญ่ตั้ง 7-8 เล่ม ของรางวัลตรงเนี้ยมันโชว์ตาม World นะครับ โชว์ตาม World ของ World Ranking นะครับของผู้เล่น อย่างผมตอนนี้ผมอยู่ World 4 ของรางวัลจะประมาณนี้ ถ้าคนที่อยู่ World 5 ก็จะได้รับของเยอะกว่านี้ ถ้าคนอยู่ World 3 ก็จะได้รับของน้อยกว่านี้ครับ ไม่ต้องแปลกใจ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มเล่นกิจกรรมกันเลย นะครับ แล้วกดนำทางนะครับ แล้วก็วาร์ปไป กิจกรรมนี้จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ให้คุณไปดูตรงประกาศ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ ก็คือ กติกาจะอยู่ตรงนี้ นะ อ่านเอานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เงื่อนไขจะเป็น ranking นักผจญภัย นะครับ ต้องสูงกว่าหรือเท่ากับ 20 และต้องผ่านอารัมภบทฉากที่ 2 เพื่อวันพรุ่งนี้ที่มีน้ำตาทั้งหมด เงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมสำเร็จ quest 9 อันยิ่งใหญ่ของการเล่นแร่แปรธาตุด้วย ดังนั้นจะต้องมีพื้นฐานในการทำ quest มาพอสมควรนะครับ ทีนี้ จุดหมายถัดไปก็จะอยู่ที่ Thousand Wind นะครับ Temple ก็คือตรงนี้ ก็เดินทางต่อนะครับ เสร็จแล้วคุยกับตัวนี้นะครับ แค่คุยปุ๊บก็ได้ EXP นักผจญภัยมา 300 ในครั้งแรกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับตอนนี้ที่เราต้องการ EXP ครับจากนั้นกดใช้งาน เราเริ่มท้าทายครับ มันเป็น กิจกรรมที่ จะต้องเล่นหลายคนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเกมนี้คนเล่นเยอะหลายแพลตฟอร์ม เราจะมีปาร์ตี้อย่างแน่นอนครับ คนที่เข้ามาเนี่ยครับเก็บได้พลังงานธาตุ เก็บได้แล้วก็เอามาส่งนะครับ เก็บได้แล้วก็มาส่งเก็บได้แล้วเอามาส่งเวลาตีมอน ชนะนะครับ มันจะได้ ก้อนนะครับก้อนผลึกเนี่ยเก็บแล้วก็มาส่งแนะนำว่าเก็บทีละสีนะครับเก็บเป็นสีๆไปนะครับไม่ต้องเก็บหลายสีเก็บหนึ่งสีแล้วมาเก็บเลยแล้วมาส่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณเก็บธาตุที่ มันแตกต่างกันนะครับ มันจะเกิดการ spark กันมันจะเกิดปฏิกิริยาธาตุเหมือนที่เราเล่นกับ monster นะครับ ดังนั้นเราวิ่งเก็บทีละอันดีสุดครับ อันนี้ท่าเดียวกันนะครับ ท่าเดียวกันก็ลองเก็บท่าเดียวกัน แต่ต้องระวัง ตัวมันจะมีพวก monster ที่มันยิงธนูธาตุหลายๆแฉกมาครับ เนี่ยถ้าโดนมันจะทำให้ธาตุมัน arc กันนะครับ เอ๊ะ โอเค ทีนี้ กด F นะครับ ถ้าจะรับสมบัติจะต้องใช้ Original Genesis 40 ยืนยันนะครับ ได้ของตามนี้ตามที่เขาบอกมา ทีนี้เดี๋ยวลองออกจากโลกก่อนนะ ทีนี้กลับมาแล้วนะครับ คราวนี้นะ เรามาดูความคืบหน้าของกิจกรรมนะครับ ก็จะเห็นว่า ก็คือตรงนี้นะครับเครื่องมือแปรธาตุ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี quest ย่อย นะ quest เรียกว่าความสำเร็จย่อยแล้วกันที่เราจะสามารถทำให้เสร็จนะครับสำหรับกิจกรรมนี้โดยตรง กิจกรรมแรกเนี่ยทำการแปรธาตุนะครับสำเร็จ1ครั้งก็คือเล่นกิจกรรมนี้1ครั้งรับไปเลย20 Primogem นะครับจากการศัตรูที่มารุกราน5คน ก็รับไปเลย แล้วก็จะมีนี่ครับทำการแปรธาตุที่ Elemental นะครับให้สำเร็จ5ครั้งก็คือเล่นกิจกรรมนี้5ครั้ง ต่อไปทำการแปรธาตุให้สำเร็จ10ครั้งก็คือเล่นกิจกรรมนี้10ครั้ง แล้วก็รวมถึง20ครั้ง ส่วนรางวัลอื่นเนี่ย ประสิทธิภาพนะครับในการ เล่นแปรธาตุก็คือทำคะแนนรวมก็คือเล่นหลายๆครั้งนั่นแหละครับพูดง่ายคือว่า กิจกรรมตรงเนี้ย คุณสามารถสแปมเล่นได้ สแปมเล่นได้จนจบเลยให้มันจบเลยจะเล่นในวันเดียวให้มันจบก็ได้นะครับ แล้วก็รับรางวัลทั้งหมดไป เดี๋ยวทดสอบนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูความคืบหน้าของกิจกรรม เห็นไหมครับว่า มันรับได้มากขึ้น นะครับ แน่นอนว่าใครกำลังหาเพชรอยู่ต้องการจะเปิดนู่นเปิดนี่อะไรอย่างนี้นะครับคุณก็สามารถเล่นได้ซ้ำๆไปเลยเรื่อยๆ จนกว่าจะรับกิจกรรมจนกว่าจะรับของได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งระยะเวลากิจกรรม ตั้งแต่วันนี้นะครับตอน 9 โมงไปจนถึงวันที่ 19นะก็จะมีเวลาให้ทั้งหมด7วันนะครับ มีเวลาให้ทั้งหมด7วัน แน่นอนว่าถ้าต้องการจะเคลียร์ของรางวัลทั้งหมดในที่นี้นะครับ การเล่นวันละครั้ง7วันเนี่ยมันไม่พอ นะครับแล้วถ้าคุณว่างคุณก็สแปมเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ครับจริงๆวันนี้วันเดียวก็น่าจะเสร็จนะครับ วันนี้วันเดียวเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครฟิตๆนะ ถ้าอย่างนั้น ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ หวังว่าจะมาเล่นกันเยอะๆนะถ้างั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ